อืม ว่าลูกปืนเด้อเนี่ยอืม อันนี้แนวดักจี่โป่ม มันว่าเฮ็ดอาวุธสงครามเนี่ย ดักจี่โป่ม นะ มันสิเป็นลักษณะจังซี่เนี่ยมันสิเป็น หูต้องแรงต้องแรง ดักจี่โป่ม เนี่ยผลงานมาแล้วเนี่ย นี่ผลงานมื้อนี้ สิตำบักหุ่งกินกับมันตัวว่าแต่นี่
ครับวันนี้มาหา ยามจี่โป่มกินเที่ยง แล้วก็นายพัน
นั่นถึกแล้ว
นั่นถือกัน ระดับจี่โป่มสิ่ง
หนึ่ง
อืม เดี๋ยวตัวหนึ่งละ ข้างหลังนี่ถือบ้องดู โอ้หมันเลยเนี่ย
อ้าวถึกแล้ว
ถืออืมไปดู อ่าถืออยู่ สองอืม อ่าขวาเที่ยงนี่หลังที่สามมันเนี่ย
อ้าวถึกแล้ว
อืมอืมใส่สิ่งใส่สิ่ง สี่
เอ้ามีแต่ขี้ดินแท้อันนี้
ถือป่ะ
โอ้อันนี้เอาแต่ขี้ดินออกมาไป มันเก่งหรอวะ เอาไง
อาหารเที่ยงครับมื้อนี้อาหารเที่ยง หากินจี่โป่ม อันนี้ไปถือบ่บ่ถือ
มันคือเอาแต่ขี้หญ้ากับขี้ดินออกมาวะ
ตื่นพูดว่า
เอาไหมขี้ดินมันเบิดแล้ว
เมนูมื้อนี้เมนู เมนูจี่โป่ม โอ้หลังนี้ทรงคือบ่
เอ้าอันนี้มาอั้นอยู่
มีหลังนั้นดูหลังนั้นดู นี่แหละครับเออถือแล้ว
อีกแล้ว
สี่ตัว
ได้สี่ตัว
ใส่ขอหอยขุนป้าอีกครับ เออกดหมานวะ ขวากินด้วยเด้อ ดูคอแล้วเด้อ ผู้ก้นกับก้นผู้ดักกับดัก กินเที่ยงกินแรงโอ้โหหลายตัวเลยนะ
ดูหูมัน ดักเยอะเนี่ยมีใส่บ่นี่
ดักไว้ดักไว้ ดักไว้ ดักจี่โป่ม มื้อวานกลเมียมื้อนี้ สูตรใหม่มื้อนี้เอาสูตรใหม่ นี่สูตรดัก
อืมท่านเนี่ยเอาจี่โป่มบอกอยู่
ที่ผมบอก
เอ้ยกันมือ
นี่แหละครับหากินง่ายๆ กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนเว้น นอนเว้นแล้วก็ไปยามอีโปม กินได้กี่โปมแล้วบัดนี้มันมีแล้วกิน ปลาก็ใส่จนเบิดน้องแล้วปลา มีนายพันมาสิพาเอาจักร้อยตัวพอ มันละร้อยตัว กี่โปมกี่โปม เอาไปคว้าไปคว้ามาเลย